สบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้พวกเรากำลังเดินทางเดินทางจากนครหลวงเพียงจันทร์จะไปหลวงน้ำทานั่งเครื่องบินจากนครหลวงเวียงจันทร์เพื่อไปหลวงน้ำทาแล้วจะต้องนั่งรถบัสจากหลวงน้ำทาไปบอกแก้วเนาะซึ่งเป็นภาคเหนือสุดของอีกแขวงหนึ่งของประเทศเราซึ่งบอกแก้วนี่ติดอยู่สามเหลี่ยมทองคำหรือโลเดนทรังโก ซึ่งเป็นสามเหลี่ยมธุรกิจเนาะซึ่งติดต่อกับประเทศไทยและก็ประเทศเมียนมาหรือว่าประเทศพม,มา่าและก็ลาวเนาะซึ่งเป็นสามเหลี่ยมเศรษฐกิจคิดว่าหล,หลายๆคนรู้จักหนองปอกแก้วและก็เมืองต้นพึ่งซึ่งเป็นเขตเขตเ,เศรษฐกิจพิเศษ3ประเทศจีนลาวไทยเมียนมาโดยเฉพาะฝั่งลาวก็จะมีคาสินโนคาสินโนคาสินโสนโหรือว่า คล้ายๆกับลาสเวกัสนี่แหละได้ยินเขาว่าประมาณนั้นเนาะโอเคได้เวลานั่งืึองบนินขึ้นเครื่องบินไปแล้วจะโอ้โหแต่ว่าก่อนจะฮอดหลังจากมาฮอดหลวงน้ำทาอาก็ได้นั่งรถต่อนั่งรถต่อก่อนจะฮอดหลวงน้ำทาโอ้พ่อแม่พี่น้องหลายคนเมารถเพราะถนนคดเขี้ยว ทั้งรวมทั้งข้าพระเจ้าก็เมารถหักแตกหักแตนเสีนเดียวกันเนาะข้าพระเจ้าผู้ถ่ายหุ่นผู้ถ่ายวิดีโอก็เมารถกีกัน,นต่หลายทางก็ดีอยู่แต่ว่ามันทางโคดทางงอพอสมควรคนขับรถตัวเบียกเบรกรถจึกชุก,เอ,ชกเอาให้หลายหลายคนผู้โดยสารหลายคนหักแตกหักแตนอ,แตอุปนิไตตลวมต่างข้าพระเจ้าก็าเากมารถพอสมควร บรรยากาศถนนทางวิวงามธรรมชาติแกะงามหลายแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นต้นยางพาราเนาะแกะมาฮอดบอกแก้วเรียบร้อยแล้วเนาะฮอดบอกแก้วเดี๋ยวนี้ก็เข้ามาในเมืองของเมืองในแขวงบอกแก้วแวะติมพลัง แคมถนนก่อนจะหอดเข้าตรงก่อนจะหอดก่อนจะเข้าตรงเมืองน,นะครับอันนี้เป็นเขตในเทศาบาลเมืองแขวงบ่อแก้วเทศาบาลแขวงบ่อแก้วบรรยากาศก็จะ บอค่อยมีแขกคนไปมาหลายประดับบรรยากาศเงียบเหงานักท่องเที่ยวก็บ,บกคุคอยมีเนาะก็คือประมาณนี้แหละจะเงียบเหงามีแต่คนท้องถิน่นมีแต่เจ้าของบ้านบางบ้านก็มีคนอยู่เพราะว่าบ่แนจ่ใจว่าบางคนก็เพิ่นไปทํางานอยู่ต่างประเทศหรือว่าเพิ่นไปทํางานอยู่เขตคาสินโนก็ปิดประตูบ้านประตูเงือนไวน้เนาะเจ้าถนนก็สะอาดสะอางดีแขวงบ่แก้ว โบแก้วจะเป็นแขวงหนึ่งที่ว่าติดอยู่แม่น้ำของติดอยู่ทางเขตแม่น้ำของทางภาคเหนือทางเขตในตัวแขวงโบแก้วจะติดเชียงของของประเทศไทยหรือว่าเชียงแสนของประเทศเชียงของจังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงรายของประเทศไทยแล้วก็เชียงแสนจังหวัดเชียงรายที่กันเนาะแล้วก็อาจจะใกล้ๆกับแม่สายทาคีเล็กของประเทศไทย รถเข้าไปซอกหาสถานที่บ้านพักเกสเฮาส์ัวมันจะพักสิได้พักอยู่ใส่เห็นมันมีหลายบอนอยู่แต่ว่ามันบวกคอยสะอาดมาไหนก็ไปซ่อกบอนสะอาดนี่มาพอดีมามาเจอพบพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์ในการสร้างถนนหนทางจากสมัยตะกี้นรืนสมัยล่านสร้างสมัยก่อนๆคนลต่คนได้มีการสร้างมีเจอพิพิธภัณฑ์ที่ว่าเอามาเอา อุปกรณ์ในการสร้างถนนในสมัยตะกี้ในพิ่นได้เก็บไว้อนุรักษ์ไว้ที่หงแฮมเกตเว์หรือว่าแม่ของรีเวอร์ไซด์ที่อยู่แขวงบ่อกแก้วนาะบรรยากาศก็สงบร่มรื่นเย็นสบายจะน,น่าพักพรอนน่าเที่ยวแต่ว่าอันนี้ปิก,กิจการห้าอาหารก็ได้ปิดเงียบเงาไปเนื่องจากว่าภัย ระบาดพยาธิโควิดนี่เนาะหลายห้านหลา,หลายหลาย้องแฮมก็ได้ปิดไปโอเคเราเห็นเพื่นว่ามีข้าวซอยอยู่เขตอ่าน้ำเกลงเนาะน้ำเกลงเป็นข้าวซอยแม่แปลงเนาะแต่ว่าจะไปซอกหาห้าเข้าวซอย พอดีข้าซอยเพ่ินปิดเราวก็เลยบริกิจก็เลยมายางังเลาะแถวเมืองตุ้นเพิ่งบ้านน้ำกึงซึ่งเป็นบ้านที่มีข้าวซอยที่มีชื่อเสียงแต่ว่าเสดายพวกเขาบอได้กินข้าวซอยแล้วก็จะเดินทางไปต่อเศรษฐกิจพิเศษจังใดขอสมบาเศรษฐกิจพิเศษไม่อย่างเนาะขอขอบใจ